สวัสดีครับ มาใส่ทรายครับ มาใส่ทรายพี่น้อง ร้อยเอ็ด อำเภอสุวรรณภูมิ ยุคสมัยนี้มีงานทำดีส่ำใดแหละพี่น้องเอ้ย บ่อทรายครับ กำลังดูดทรายเลย เครื่องมือการผลิต ตักด้วยแคท 320 D2 ครับ เจอกับ 360 ตัวแรง ของเขาแรงจริงๆ ครับ นี่ครับ ดูดทรายครับ นี่เรือดูดทรายครับ เรือดูดครับ สิบล้อ เรือดูดทรายพี่น้อง อยู่ในนี้มีแต่บ่อทรายครับ บ่อทราย มีเรือดูดเด้อครับ สวัสดีครับ